ขอเข้ามากราบ
ค่ะ
องค์ปู่มีองค์ปู่ปู่เวสสุวรรณเนาะแล้วก็ ปู่
ปู่เวสสุวรรณ
ปู่เวสสุวรรณแล้วก็ปู่
แล้วก็ปู่
แสนสิริองค์ดำเนาะองค์ดำ
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะท่านผู้ชม
ค่ะค่ะแม่นค่ะ บัดที่นี่ก็เลย นึกอธิษฐานในใจเนาะว่า ขอ
ค่ะ
เพิ่นของานขอหยังเพิ่นนี่แหละของานให้ได้หลักตอนแรกก็เอาหน่อยๆก่อนเอาหลักแสนนี่ล่ะ
เมื่อนั่นคือเจ๊ตังนั้นบอกกับน้องว่าเมื่อนั้นน้องมาสมไฟอยู่บ้านพี่น้องก็เลยว่าโอ้เอื้อยเจ้ามีห้องพระนำเนาะก็เลยว่า
ค่ะมาส่องไฟ
ตูเคยมาขอบ่เจ้าว่าบ่เคยเนาะ
บ่เคยค่ะก็เลย
ก็เลยว่าอยากให้มาขอ
ก็มาแต่ว่าเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็
เป็นจั่งใด
ขนคิงลุก
เพราะว่าผู้ใดมาเทื่อแรกนี่มักสิมีโชคพร้อม
<laughs> รู้สึกว่าเพิ่นสิ ศักดิ์สิทธิ์อยู่เดะค่ะมาแล้วก็เลยแวะเข้ามา ก็เลยขอชมก็เลยขอกราบและอธิษฐานขอ
ขอนำปู่
ก็ให้ ขอนำปู่ค่ะทั้งสอง
ปู่เวสสุวรรณกับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
ปู่เวสสุวรรณค่ะ แล้วก็ สององค์นี่ล่ะ
แล้วก็มีหลายๆองค์ที่อยู่ในนี้
ค่ะแต่ว่าหลายๆองค์ที่บ่ได้กล่าวถึงก็อาจสิบ่รู้จักเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกพร้อม
ค่ะ
ค่ะมาส่องไฟให้เพิ่นก็เลย ขอบัดนี้นี่ตั้งจิตอธิษฐานขอว่า ให้ผู้ข้านี่ ได้งานเด้อว่าซั่นน่ะเอาหลักแสนก่อนว่าซั่นนี่กล้าขอหลักล้าน
คือจริงๆอะ
ให้หลักแสนขึ้นนะ ก็เลย
เจ้อึ่งนี่คือเพิ่นเป็นช่างเนาะ
ค่ะเป็นช่างรับเหมาค่ะเป็นรับเหมา
เป็นผู้รับเหมา
รับเหมาต่อเติมรีโนเวทบ้านนี่แหละค่ะก็เลยมาก็
ค่ะ
มาขอเพิ่นขอพรจากเพิ่นก็ขอบนนั่นล่ะขอบนไว้
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ ให้เนาะเพิ่นให้มาสามงานติดกันเลยติดกันมาแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จดอกเพิ่ง เริ่มทำแต่ว่าได้สามงานแล้วหลักแสนที่เว้าไว้แสนกว่าบาทขึ้นอยู่นะคะ
โอ้ ขออย่างต่ำให้ได้แสน
จ้าหลักแสนขึ้นแต่ว่ายังบ่ทันได้กล่าวถึงหลักล้าน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าต่อไปก็อาจสิขอปู่เพิ่นอยู่ดอกเดี๋ยวสิมาขอ
ที่แน่ๆคือหลักแสนนี่ประสบความสำเร็จ
หลักแสนประสบแล้วค่ะประสบความสำเร็จได้แล้วค่ะได้สามงานแล้ว
แล้วก็ได้แล้ว ถือว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะ
ค่ะนับถือก็ศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
นะคะ
พอดีแฟนเพิ่นก็เลยว่าเออเจ้าจำได้บ่ว่าซั่นเจ้าได้ไปขอ บนหยังอยู่บ้านเจ๊ตังบ่ว่าซั่นก็เลยได้เว้าให้เพิ่นฟังว่า
เราจำได้เนาะ
ได้บนอยู่เด้ข้อยบนอยู่เด้ว่าซั่น
เมื่อนั้นเอาปูเวศมาพร้อม ค่ะ
บนบายศรีพญานาค
ค่ะ
กับบนพวงมาลัยดอกกุหลาบสดก็เลยว่าจั่งซี้นะขอเพิ่นเพิ่นก็
ค่ะ
เพิ่นให้เนาะเพิ่นก็ให้เฮาดังหวังแล้วเฮาก็เลยมาแก้บนเพิ่นแล้วทางงานหน้าเฮาจั่งนั้นเฮาก็สิขอใหม่จั่งซี้นะเฮาจั่งสิขอใหม่
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าขอนี่ประสบความสำเร็จไปแล้ว
ก็มา ค่ะประสบความสำเร็จ
ในหน้าที่การงานแล้วมื้อนี้มาแก้บนก็ทำตามที่เว้าไว้
ค่ะ มาแก้บน ค่ะมาแก้บน
ดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนแล้วก็น้ำนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ปัจจัยมาถวายปู่
ค่ะปัจจัย
มื้อนี้เนาะ
ค่ะก็สิแวะมาอีกอยู่
<laughs>
<laughs> เพราะว่างานมันทันได้แล้วแหมค่ะกำลัง
โอ้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
ที่ปู่เพิ่นได้
ค่ะ
จัดงานใหญ่ๆแบบครั้งแรกนะปู่จะได้รับ
เอาเด้อบัดนี้เด้อก็สิขอปู่อีกอยู่ดอกคันงานนี้แล้วเสร็จแล้วก็สิขอมันมีงานที่ไปเว้าไว้ทาบทามไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ดีลงานไว้อยู่แต่ว่ายังบ่ทันตกลงกันก็สิถือโอกาส
อืม
ขอปู่อีกเทื่อหนึ่งซะ
อื ม
บัดทีนี้อาจสิเป็นบายศรีใหญ่กว่าเก่าหรือว่าอาจสิมีนางรำก็เป็นได้เด้อบัดนี้
อ๋อ โอ้
<laughs> สิขอปู่ไว้อาจสิมีนางรำเด้อบัดนี้
มีนางรำอ่ะนางรำสิบ่คึกคืนบ่ท้อว่าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
<laughs> โอ้ยขนคิงลุกอีหลีเด้อนี่บ่ได้เว้าเล่น
ขอเดือนนะบอกครับ
อีหลีตัวนี้
ขอจากเดือนนะครับมาขอกับปู่
ค่ะ อันอ๋อขอ
ประมาณ
จักเดือนแล้วเจ๊ตังค์หนูมา
ประมาณเดือนกว่าๆบ่ฮะ
เกือบเดือนกว่าๆแล้วล่ะมั้ง
ประมาณเดือน
เกือบ2
ค่ะเนาะ
กว่า
เดือนเนาะ
ประมาณเกือบ2 เดือน
ครับ
แม่นแม่นประมาณเกือบ2 เดือนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ที่แรกก็คิดอยู่เพราะว่าส่วนมากนี่ จะบ่ค่อยมีคนมาแบบบนไว้คักกระโดดดอกแต่ว่าเขาเจ้าส่วนมากมากสิมาขอแต่โชคลาภนะแม่แล้วเขาก็ได้เป็นตัวเลขอีหยังไปจังซี่แหมค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
พอดีน้องนี่เพิ่นอยากได้งานใหญ่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขอหลายได้งวดเมื่อกี้เพิ่นขอแค่หลักแสน
ขอหลักแสนก่อนเพราะว่าบ่ทันได้เคยขอเพิ่นจักเทื่อก็เลยเอาเริ่มต้นจากหลักแสนก่อนไหมค่ะแล้วต่อไป
ค่ะ มางวดนี้มาแก้บนแล้วสิขอหลักใด
ก็สิลองขอเพิ่น แก้บนแล้วสิขอหลักล้านได้บัดนี้สิขอ้ปู่หลักล้านเลยเพราะว่าถ้าประสบผลสำเร็จก็สิอธิษฐานขอเพิ่นล่ะก็สิมีการถวายใหญ่ขึ้น
โอ อืม ใหญ่ขึ้น
กว่าเก่าค่ะ
ในใจคิดว่าสิเอานางรำบ่มา
ในใจคิดว่าเฮาบอกได้อยู่ได้เนาะ
ได้
<laughs> ว่าคิดว่าถ้าประสบผลสำเร็จเนาะก็สิจ้างนางรำมารำถวายแล้วก็สิถวาย
ค่ะ
บายศรีคือเก่าแต่ว่าสิองค์ใหญ่กว่าเก่า
ค่ะ
ค่ะพวงมาลัยก็สิหลายกว่าเก่าแต่สิมันก็ผลไม้เก้าอย่างค่ะ
งานใหญ่ งานใหญ่ก็ใหญ่ขึ้น
ของหวานค่ะก็คือใหญ่ขึ้นตาม
หลักล้านเนาะ
<laughs>
<laughs> นางรำก็มี
หลักล้านค่ะเดี๋ยว
แล้วสิเอาดนตรีบ่มาพี่น้องมาคึกคืนเนาะพี่น้องเนาะมันม่วนเนาะ
<laughs> อันหลักล้านเด้อเดี๋ยวอันขอปู่สิขอปู่ใหม่อยู่ค่ะเดี๋ยวว่าเพราะว่าเพิ่นอาจสิสงสารอยู่ดอกว่ามาแล้วเทื่อหนึ่งเพิ่นให้แล้วก็ถ้ามีอีกโอกาสสิมานี่ก็สิขออีก
ค่ะ มื้อนี้ มันเจ้าขอได้แล้วบัดนี้คันเจ้ามาแล้วมื้อนี้นั่นมื้อนี้มันเป็นวันที่20เนาะบุญธรรม
วันที่20
มื้อนี้มีตำลาวอยากให้เสี่ยงโชคฝาก FC นำอยู่
อ๋อได้ค่ะได้
แต่ว่าหากไหว้ปู่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไหว้ซะก่อนเนาะขอพรเพิ่นก่อน
ไหว้ปู่เรียบร้อยแล้ว เฮาจังมา เอาโชคให้พี่ให้น้องเฮา
ค่ะค่ะ
ไปพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปไหว้ปู่ก่อนนะคะ
คนคิงลุกอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะค่ะแสดงว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เติบอยู่เด้ออยู่นี่เด้อ
แม่นบ่ ขนลุกเนาะ
รู้สึก
จาก
สัมผัสได้ไหมคะ
จริงครับตอนบนไหวบนกับปูองค์ใดก่อนครับหรือว่าองค์
บนทั้งสององค์เลยนะคะ
ครับ
ที่เน้นๆนะคือสององค์มื้อนั้นเจ๊ตังเป็นคนเว้าให้เพิ่นนี่ล่ะ
บนสององค์ ค่ะ แล้วเจ๊ตังแล้วก็
อืม
เออ
ให้
ของดีไปนำก็คือให้
ของดีให้องค์ปู่อันเวสสุวรรณไปนำองค์หนึ่งเด้
องค์แมน
อืมท้าวเว
แมนค่ะ
แม่นไหม
สสุวรรณบอกครับอืมครับ
ค่ะค่ะแม่น
ปกติแอดจะให้คนอื่นนะคะบูชาไปแต่มื้อนี้มื้อนั้นมีความรู้สึกว่า ถึกชะตากับน้องก็เลยให้ไปนะคะ ให้เพิ่นซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย
ได้มาแก้บนที่ลูกได้บนไว้บนบานไว้มื้อนี้ลูกมาลูกประสบความสำเร็จแล้ว องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณและองค์ปู่แสนองค์ดำ
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา นาคราชค่ะเมื่อนั้นลูกขอไว้ลูกบนไว้บัดนี้ลูกประสบผลสำเร็จในการงานที่ลูกขอลูกมาถวายมาแก้บนเด้อปู่ขอองค์ปู่ได้รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับรู้ว่าลูกมา แก้บนน่ะเด้อมื้อนี้ขอให้ลูกมีแต่โชคแต่ลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การงานก็เจริญรุ่งเรืองบ่ให้มีแนวขัดข้องเด้อปู่สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุนะคะ
มื้อนี้จะมาขอปู่ต่อบออารักษ์ได้เนาะครับเนาะต่อไป
ค่ะ อัน บัดนี้เนาะ
ครับ
มาแก้บนแล้ว จั่งสิขอปู่ต่ออีกว่า ลูกได้ไปดีลงานคุยงานไว้แล้วก็
ค่ะ ของานก่อนอันดับแรกแม่นบ่ค่ะ
ขอองค์ปู่ทั้งสองอีกคือเก่าเด้อมื้อลูกขอบนต่ออีก เพราะว่าลูกได้ไปดีลงานคุยงานไว้แล้ว3,600,000ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จขอให้เพิ่นอนุมัติให้ลูกได้เฮ็ดงานห้องเช่า12ห้อง ที่ขอนแก่นถ้าลูกประสบผลสำเร็จ ลูกสิจ้างนางรำมารำถวายพร้อมกับบายศรีพญานาคองค์ใหญ่แล้วก็ผลไม้เก้าอย่าง พวงมาลัย ดอกกุหลาบสดสีแดงถวายปู่คันลูกประสบผลสำเร็จลูกสิทำตามที่ลูกเว้าไว้สาธุ
สาธุสาธุคอยรับเงินล้านเด้อเจ๊อึ่ง
สาธุ
สาธุ ขอให้สิ่งที่ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปู่เด้อนะคะ
เด้อปู่
คุณคิง
คนคิงลูก
คนคิงลุกบ่
ตลอดเลยวันนี้ลูกหลานขอจับโชคลาภให้ FC ทั้งหลายพร้อมเด้อได้มาแล้ว ลูกก็ขอพรปู่ขอให้ปู่บันดลบันดาลให้ FC เพิ่นทั้งหลายนั่นโชคหมานเด้อมื้อนี้สาธุ
จับปิงปองบอก
อันนี้
เลขอะไรคะ
ศูนย์ค่ะ เลขศูนย์
เลขศูนย์นะครับ
เลข 0ค่ะ
อาจารย์อื่นเข้ามาทางนี้นะครับ
ค่ะ
เอาเลขศูนย์นะครับ ตัวแรกนะครับ เลขศูนย์นะครับ
ก็เอาลงไปไว้ที่เดิมเนาะ
มาแมน
ครับเอาลงไปที่เดิม
หนูเห็นนิดนึง
อ่ะ
ฮะเห็นไหมลูก
ค่ะ อ่ะ เอาอีละอ่ะสา
เห็นนิดนึง
ธุอ่ะ
อ่ะ นี่แม่เป็นคนถือลูกเป็นคนจับ
อย่ามองนะไม่ต้องมอง
ตัวแรกเลข0นะคะท่านผู้ชม
สาธุด้วยครับเดี๋ยวตัวแรกเข้ามานะครับ
โอ้อันนี้คือเลขหกเนาะ
ใช้บ้าง
เลขหกครับ
เลขหกค่ะ
เลข6
06นะครับ
อันนี้6นะคะท่านผู้ชม ตัวที่2เลข6อ่ะหันไปจะน้อยเนี่ย โอเค
นี่ค่ะ
เลข6ค่ะท่านผู้ชม ตัวที่ 3 ค่ะ
เราลุ้นตัวที่สามนะครับ
คน น้องนาชาเนี่ยเคยไปจับที่
หืมจับอยู่ไส
อะไรนะ แม่นอยู่เด้อยู่ที่เกาะดอนโพของ
ครับ
หืม
ปู่อือลือเด้อห้า
เลข 5ครับตัวที่3เลข5เอา 3 ตัวพ่อนะครับเนาะให้จับ
เลขห้า เลขห้าค่ะ
สามตัวเนาะ
วินวินเอาครับ
065
065ให้จับวินวินเอาเด้อครับเด้อ
065ค่ะพี่น้อง
065
0660 0550ได้5665นะครับเย็นนี้รวยนะครับขอตำเล่านะครับวันนี้นะครับ
อืม ตำลาวตำลาว
ค่ะ
เดี๋ยว
ตำลาวกับตำบักหุ่งเหรอ
แต่ว่าขอพรท่านเรียบร้อยนะครับเนาะ
ค่ะขอพรแล้วแล้วก็
เดี๋ยวเอาธูปให้ เจ๊อึงจุด
ให้เจ๊อึ้งเป็นผู้จุดซะ
นะครับให้หยิบเอาเลย
จุดธูปเนาะ
ครับ
ให
จุดธูปเสี่ยง
้น้อง
ขอ
ทายเนาะ
นัชชาเอาเป็นเลขเล่าบ่
เลขเล่า
แม่น
อ๋อให้เจ๊อึ้งเอาเป็นเลขไทยเนาะ
เลขล่างเนาะอีหลาเลขล่างเอาเลขไทยเนาะของเฮา
โอเค
เลขใหญ่เนาะ
ค่ะ
อ่ะ
เขาก็
ตั้งจิตอธิ
สาธุองค์ปู่เอ้ยลูกหลานขอพรขออันนี้ปู่ขอโชคขอลาภเด้อให้ลูก
คงจักได้เลขลาว
หลาน เป็นแม่นเด้อปู่เด้องวดนี้สาธุ
ให้ FC ถึกนำแน่เด้
เอางวดวันที่1บ่ครับอันนี้
อ
อันนี้คืองวดวันที่1เนาะ
1 ตุลา
อันนี้แม่นค่ะอันนี้วันที่20แล้วเนาะแม่นบ่
ครับ ครับ
1ตุลานี่เนาะ
ค่ะ
1ตุลาเด้อพี่น้องงวดนี้
อย่าเบิ่ง
นี่อ่ะ จุดก่อนจุดก่อน
สำหรับน้องนัชชานะครับเพิ่นจับลูกปิงปองให้นะครับ065นะครับ
อันนี้เฮาจุด
และไอ้ไข่
ให้ตำลาว
อยู่นี่
ตอนเย็นนี้ด้วยครับสำหรับน้องนัชชานะครับ
จุดเลยค่ะ นั่นอยู่เทียนก็ได้จังสำบาย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะว่า จะได้ตัวไหนนะคะ โอ้ว่าจะได้ก็เจ๊
อัน ตอนก่อนสิขอน่ะคือแบบว่าเฮาสัมผัส
ค่ะ
ย่างเข้ามาแล้วขนคิงลุกก็เลยขอว่าเอ้ย
ค่ะ
เจ๊ตังอันข้อยคือมีความรู้สึกขนคิงลุกข้อยคืออยากขอพรเพิ่นแท้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยพาเว้าพาว่าเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านเนาะ
เจ๊ตังพาเจ้าไหว้ปู่ย่า
ก็เลย ค่ะเจ๊ตังพาเว้าพาไหว้ก็เลยประสบผลสำเร็จก็เลยมาแก้บนเนาะ
ค่ะ ก็เลยบอกให้ของานพร้อม เนาะ
แม่น
ให้เจ้าขอเจ้าอยากได้หยังเจ้าขอเอาเจ๊ตังว่าสิ
<laughs> เจ้าอยากได้หยังเจ้าขอเอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยขอน่ะนะ
ก็เลยสำเร็จบ่
ค่ะสำเร็จเด้ค่ะได้เด้3 งานน่ะเด้ค่ะนี่
ก็เดินทางมาเป็น ครับ
ปกติงานแสนนี่สิดิวยากอยู่เด้
ครับ
ขนลุกไหม
สิบ่ค่อยได้เด้ แต่ว่าอันนี้ไปก็รู้สึกว่า
ครับ
แต่แฟนเราจำดี
แม่หนูเหมือนส่งกล่องสุ่มเลยอะ
แล้วว่าเจ้าได้ไปขออิหยังเจ๊ตังบ่ได้ไปบนหยังไว้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่เจ้าอย่าลืมเด้เราว่า
อืม
เราก็เลยให้มาเฮาเสียบ
พี่น้องรอลุ้นนำกัน
เพิ่
ไว้ไสแม่
นะคะท่านผู้ชม
นก็เลยให้มา
มาเนี่ย
140,000 130,000
หลักแสน
ครับ
ค่ะค่ะ
150,000
ครับ
น้องนัชชาจับปิงปองสามตัวโชว์ให้หน่อยค่ะ
ตอนนั้นขอหลักแสนก่อน บัดนี้ต่อไปเมื่อกี้นี่คือขอหลักล้านแล้วเด้อ
เดี๋ยว ครับจะมาขอหลักล้าน
ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้
แม่
FC ว่า
ครับ
แม่
สิเจ๊อึ้งสิได้มาแก้บนบ่ <laughs> สิได้มา
ร่ำถวายบอส
เอานางรำมาพร้อมแม่นบ่
รำถวายบ่
ครับ
แม่นค่ะ
ถ้าบ่แม่นนางรำก็เอาวงดนตรีเนาะ
ถ้าได้หลักล้านนะครับ
ค่ะ
โอ้มักม่วนเด้อ
ไหนนะเมื่อกี้นี่ศูนย์ศูนย์เอาก่อนเนาะ 006แล้วก็5เนาะ
เออจับใส่น้ำกัน ค่ะ
065นะครับ
อ้าวนะชาจับเอานะชาเป็นคนจับลูกของหนู
อนัชชา โชว์โชว์
นี่ไงเอาจับดิ
จับบ่หมดหรอกครับแม่จับก็ได้
อ่ะ
อ๋อนี่จับ
ครับ
อ่ะ
ก็ได้เนาะ
อ่ะ จับเรียง
ลืมมาฟ้านี่เนาะมาวางให้เนาะ
6
ได้
5นะคะ
เห็นแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเลข
ตำลาวมือแรกนะครับแต่ชุดนี้จะเป็นตำลาวเย็นนี้นะครับ
ชัดๆ อันนี้เป็น
065ให้ตัดวินวินนะครับ 0660 0550และ6556นะครับตำลาวเย็นนี้นะครับเย็นนี้รวยนะครับ
ค่ะ
ปูสาธุเด้อปูเด้อ
ให้โชค
ขอให้
สาธุ
ให้หมานเด้อผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะมื้อนี้เนาะให้โชคๆมันหมานตำลาวค่ะ
FC เข้ามาโชคๆมันหมานนะครับ
รำมาลำถวายนี่ละบ้านเจตังนี่ละ
ค่ะ
เป็นเสียงดังมวนกันอยู่นี่ละ
สาธุสาธุปูให้สำเร็จเด้อ
ขอเท่าใดก็ 3.6 ล้านเนาะงานนี้เนาะ
3 ล้าน 6ค่ะคุยแล้วดีลแล้วแต่ยังไม่อนุมัติกัน
อืมครับ
รอบนี้ขอ
เป็นบ้านเช่า
งาน 3.6 ล้าน
12 ห้อง
ครับ
นะคะท่านผู้ชมเป็นงานใหญ่งานยักษ์ ถ้าได้งานใหญ่ก็จัดใหญ่ให้ปู่กับย่าเหมือนกันนะคะแล้วก็ปู่เวทแล้วก็ปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชม ปู่ย่าท่าเสด็จ นะคะ
ค่ะปู่
แล้วก็ปู่ทุกพระองค์ที่อยู่ในนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นี่แหละที่ลูกบ่ได้กล่าวถึงณที่นี้แหละเพราะว่าลูกก็
ค่ะ
บ่รู้จักเบิดทุกพระองค์แต่ที่ขอวันแล้วก็องค์ปู่ อะไรนะนาคา องค์ปู่
องค์ดำ
องค์ดำ
องค์ดำค่ะองค์ดำ
ครับ
ค่ะ องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
ท่านใดที่เข้ามาดูในไลฟ์สดครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ค่ะ
มีแนว
เนาะเอิงเนาะ
แม่นค่ะ
เจเอิงเจต่างเสื้อว่าได้แน่นอน เพราะว่าปู่เพิ่นเมตตาเฮานะ แห้งๆ ใส่กระถางใหญ่นะ ใครท่านผู้ชมเข้ามาก็สาธุด้วยกันเด้อพี่น้องนะคะผู้ใดยังบ่ได้ ขอพรโชคลาภมื้อนี้นะคะสำหรับผู้ใดชอบ โชคลาภในวันที่20นะคะจะเป็นแซบอีหลีนะคะแซบตำลาวนะคะวันนี้วันที่20เมื่อกี้น้องอะไรนะณัชชาบ่
ค่ะน้องณชา
น้องณัชชาพี่น้อง
คนจับปิงปองค่ะ
จับปิงปองให้ได้065เนาะ
ค่ะ065
ได้ตัวเลข065นะคะ เฮ็ดหยังบุญธรรม
ตั้งของเอาตัวเลข
เอาอย่าฟ้าว
นะครับ เอาถือไว้นะระวังว่า
วางวาง
ได้จดอัน
ปานข่อยวางเนาะมึงกองหาอันยังว่าข่อยวาง <laughs> แสดงความดีใจกับ FC มื้อนี้ละแตกแน่นอน3โตเนาะเจเนาะ
จ้ามันมานี่แท้ๆแล้ววันนี้ปู่ให้อยู่ดอกว่า
นะคะ
รู้
อันนี้เพิ่นให้
สึกได้
FC ได้เจอึ้งเพิ่นให้ FC ได้พี่น้องเอ้ย
เจ๊อึ่งขอ3 ล้านนะครับ
ขอให้ค่ะขอให้เพราะว่าเจ้อึ่งสิขอแต่งงานเดี๋ยวก็อันนี้
เจ๊อึ่งเพิ่นบ่ซื้อเด้แต่เพิ่นหยิบให้
ขอให้ซื่อๆขอให้
แมน
FC มันๆนำกัน
ค่ะ
เพราะว่าเจ้อึ่งบ่ซื้อคันซื้อมันสิบ่ออก
แม่ได้อะไร 310เหรอ
ค่ะ
ฮะ
เลขอะไรคะ
310
310
310เลขอะไรนะลูก
310
310
310ค่ะท่านผู้ชมนะคะตัวเลขได้มาแล้วนะคะ
เห็นแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับรัฐบาลไทยนะครับ
อ่ะ ให้แอดมินจดตัวเลขให้ก่อน สวัสดีคุณสมชายสวัสดีคุณสุวรรณภา หวยลาวค่ะ จับปิงปองนี่น้องนัชชาจะเป็นหวยลาวแต่ว่าเจ๊อึ่งนี่นะคะก็จะเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าใครอยากจะเสี่ยงโชคลาภตามลาวก็ได้ป่ะเจ๊
ค่ะได้คือกันค่ะแต่ว่าเสี่ยงเป็นเลขรัฐบาลบ่ซื้อค่ะ
แต่ว่า เจ๊อึ่งเพิ่นบ่ได้ซื้อเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นของาน
ของงานค่ะแม่นอันนี้จับให้
เนาะ ค่ะ ถ้าเฮาเอาอันนี้แล้วมันสิบ่ได้งานแม่นบ่
แม่นค่ะเป็นจั่งซั้น
ค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะ
ให้ FC เพิ่นถูกซะ
ค่ะ เอาเด้อปู
แม่มาขอแม่ก็ต้องถูกสิ
ได้นางรำเด้อปูเด้อ
ถูก
ถูกไหมน้องนัชชา
ให้แม่กับน้องนัชชารำด้วยนะ ได้ไหมลูก
<laughs> ได้ค่ะ
ได้เนาะเจ๊ตังรำด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่
ผู้อยากเห็นก็ให้ลูกหลานได้เด้อลูกหลานสิแต่งตัวมาลำนำพร้อมกับนางรำค่ะ
งามๆเนาะ นางรำจ้างนำรำสวยๆมารำ
แม่แต่คงไม่ได้มือบิดขนาดนั้นนะ
ไหนลองทำดูสิ เออสวยอยู่
ตัวไหนครับเลขธูป
310ค่ะ
310
310เด้อชัดอยู่นะ310
ไม่แต่เลข 3อ่ะไม่
310
แต่สองตัวชัดๆเนี่ย10เนาะ
ชัด
แมนจ้ะ
สองตัวชัดๆ
แต่ว่าเลข3มันก็อาจจะเป็นเลข8ก็ได้ได้พี่น้องถ้าบางคนเขาเจ้าจะเอาแบบ กันไว้เป็นเลข8จะสินะอะไรนะ
9เด้
เออแต่มาเจ๊
ลูก
9
มองเป็นเก้าไหมบอกตรงๆเลยว่า
ฮะ
9
มองเป็นเหมือนเลขเก้าไหม
เอาบ่ เอาเบิ่งก็ดู
9 910บ่
แต่ว่าไม่รู้นะว่าจะเป็น
เอา
มองเบิ่งคือเลขเก้าไหม
910 บ่
เขียนให้เพิ่นนำแน่910เพิ่นเห็นเป็น910
เห็นเป็นเลขเก้าไหมเนี่ยเดี๋ยวไปจะสิจะเป็น910ไหม
เดี๋ยวดูเลขธูปชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปูอย่าให้ปริศนาเด้อปู
แล้วเด้อพี่น้องยังไกล
เป็นเลข
ให้
อยู่
เก้าเด้อเป็นเลขเก้าค่ะ910
ชัดๆเด้อ
มันใช่หรือไงอะแม่
เดี๋ยวแม่มองก็เป็นเลขเก้าอยู่นะ
ค่ะ
เป็น
เบิ่งไกลๆคือเลขเก่าเนาะ
แม่เป็นเลขเก้า
ค่ะ เอาเด้อปูเด้อให้มันหมานเด้อปูเด้อให้ FC เพิ่นอันให้โชคให้หมานเนี่ย
โอ้โอ้ มันคือเลข3
นะคะ
มันเหมือนเลขเก้าแต่มันเป็นเลขสามแต่เดียวไปมันคือเลขเก้าไหม
จ้า สวัสดีคุณวานิดานะคะคุณสมชายแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในไลฟ์สดนะคะวันนี้นะคะก็เจ๊อึ่งแล้วก็น้องนัชชานะคะเข้ามาแก้บนนะคะที่บ้านของแอดเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ
ปูเป็นให้ปริศนาบ่
ก็มาขอ มาของานนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ของานอัพแสนขึ้นนะคะ ก็ได้3งานบ่เจ๊
ค่ะได้สามงานค่ะ
ได้3งานก็3งานนี่ก็ไม่ต่ำกว่า จักแสน
300,000
300,000เกือบ400,000อยู่ค่ะ
ป้าดได้หลายเติบตัวนี้
<laughs> ได้งานใหญ่
พี่น้องนะคะก็ถือว่าได้อยู่ทีนี้จะขอหลักล้าน
ขอหลักล้านค่ะตอนนี้ขอหลักล้านเพราะว่าดีลงานไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้
ค่ะ
แม่อย่าขอหลาย
ค่ะ
อนุมัติ
อีแม่ยังจ่มว่าเฮ็ดงานบ่ทันเลย
โอ
เออ้
บ่ลูกอีแม่จะขอหลายว่าซั่นน้องนะจ๊ะ
บ่เป็นหยังอีแม่แม่จ้างก็ได้ <laughs> อย่าไปบอกจั่น
ให้รับเจ๊ตังไปเป็นลูกน้องได้อยู่บ่ลูก
จ้างได้อยู่ค่ะปู่
นั่น น้องนะจ๊ะ อย่าว่าซั่นเด้อลูกเด้อขออยู่ลูก <laughs> น้องนัชชาเว้าเล่นเด้อปู่เด้อ ให้เจ๊อึ่งเพิ่นได้คือเก่าหั่นล่ะนะคะหลักล้านก็สิได้ ม่วนเฮตึมๆอยู่นี่ล่ะปู่ ฉลองเลยน้องอึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
นะคะ
มื้อเดะ
นี่แหละไวๆนี่แหละคันปู่ให้ก็
มื้อใดล่ะบัดนี้คุยกับเพิ่นไว้เพิ่นสิดีลงานมื้อใดบัดนี้ว่า
คุยแล้วค่ะรอแต่คำตอบซื่อๆตอนนี้
แต่ว่าก็คุยเรียบร้อยเบิดแล้ว
เรียบร้อยเบิดแล้ว
ไกลบ่หม้องอันงาน
ขอนแก่น
โอ
ขอนแก่น้ ถ้าคือว่าตอบมาปุ๊บก็แสดงว่าปู่ช่วยละ
เนาะ บ่แน่ได้นั่งอยู่นี่อาจจะได้รับเสียงโทรศัพท์มาก็เป็นได้
เพราะคุยไว้แล้วค่ะ คุยไว้แล้วเพราะว่าหลังจากหลังวันที่12มาเนี่ยคือเขาสิได้ใบที เขาได้ใบทีมาเขาก็สิตอบเรามาเลย ว่าเราไปคุยกันแล้ว
หมายความว่าก็คือเขาซื้อที่หม้องนี้ไว้
ค่ะเขาซื้อที่เขารอแม่น
ถ้าเขาได้ใบมาปุ๊บ
เขาก็สิตอบเราว่าเขาสิเอาเราบ่จั่งซี้นะก็เลยขอปู่ไว้มันก็ช่างมันก็มีหลายช่างจั่งซี้นะเราก็เลยอยากให้ปู่ช่วยจั่งซี้นะ
ให้ซอยเด้อปู่เด้อโอ๊ยขนลุกพี่น้อง
อยากให้เลาช่วย อืม
บ่แม่นเพิ่นสิซอยอยู่บ่ขนข่อยคือลุก
จัก <laughs> สาธุขอลูกเด้
ข่อยคือขนลุกล่ะบัดนี้พี่น้อง
อปู่เอ้ย อืม
เอาอีหลี
ข้อยก็ขนลุกคือกันนะข้อยมานี่
เบิ่งแหน่อันนี้แฮ่งลุกแฮงพู้นน่ะ
อืมไปหม้องอื่นข้อยก็บ่เท่าใดเดะแต่ข้อยมา
ป๊าด
อืม
นี่ข้อยขนลุกแรง
แม่มีฮอดพื้น
ขนลุกอีหลี
<laughs> ผืน
เนี่ย
อีแม่ว่าผืน
ขนลุกมากเลย
อืม
อาจจะได้บุญธรรม
แสดงว่าปู่เพิ่นมารู้เนาะครับเนาะเพิ่นรับรู้ไว้แล้ว
มารับรู้ค่ะ
เอาไปซ่อนไว้หม้องขวด
ปู่องค์ดำองค์แสน
แม่จับ
น้ำนั่น
สิริ
เปิด
หม้องขวดน้ำเลย
นาคานาคราช
อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
แม่จับเปิด
เดี๋ยวเด้อให้เบิ่งเลขธูป
แต่ว่าถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเอาแต่ว่า
เจ้า
ผู้จุดนี่
ค่ะ
คือว่าเหลียวเห็นเป็นเลขเก้านี่แหมแต่ว่าเราก็เบิ่ง
เอาจ้ะอ่ะ
ครับ
เอาเนาะ
เอาซอยกันเบิ่งนะครับเด้อ
เบิ่งเอาค่ะ
คือให้ข่อยถือหลายแต่ข่อย
เลขธูปนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว
อ่ะเอิง
เพราะว่าเลขเก้ากับเลขสาม
อ่ะ ให้น้องนัชชาไป
เลขเก้ากับเลขสามใส่
อันจับกล้องแน่น้องนัชชาให้บุญธรรมแน่ เอาส่องเบิ่งหน่อยเด้อเห็นบ่
อาจจะเป็น 310 ก็ได้นะครับหรือจะเป็น910
ต้อง น่ะเห็นบ่
ขนาดผู้จุดก็ว่าคือเลขเก้าสิวะค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ค่ะ
แต่ก็แล้วแต่ดอกว่าเบิ่งเอาเบิ่งช่วยกัน นี่นะนี่นะเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่เบิ่งไกลๆคือเลขเก้าเด้พี่น้องก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ910หรือว่า 310นะคะ
เป็นไปได้เนาะ เป็นไปได้
ขอรัฐบาลไทยนะครับสำหรับเลขนี้นะครับตำลาวเย็น
ที่จะสร้างหอพัก
ค่ะ
เพิ่นยังบ่ทันตกลง
งวดนี้นี่ขอเป็น
แต่คุยกันแล้ว ก็เลยอยากให้ปู่ซอยแม่นค่ะ
ล้าน ค่ะโอ
อัน3 ล้าน6นี่คือ
้
เฮ็ดห้องแถวท่านปู่ให้ก็คือสิมาอีกสิมา
อืม แก้บน
แก้บนแล้วสิขอ
ค่ะ
นางรำได้งวดนี้ สินางรำมาถวาย
อันนี้เป็นตัวเลขที่เอามาฝาก FC เนาะค่ะเนาะ
ค่ะอันนี้เอามาฝากค่ะอันนี้ฝากแต่ว่าเจ๊สิบ่ซื้อเด้อมันสิบ่ถูกกัน
ย่านไปครับคัดลาบอัน FC เนาะ
ค่ะย้านไปคัดลาบ FC ให้ FC ซื้อจับให้ซื่อๆค่ะ
ส่วนเจนี่สิเอางาน
สิเอางานค่ะสิเอางาน
ค่ะ 3 ล้านเอาเท่าไหร่
3 ล้าน6ค่ะขอ 3 ล้าน 6ค่ะก่อนนะงวดนี้
ขอ 3 ล้าน 6 เนาะ ค่ะ
เดี๋ยวสิมา